ตอนนี้นะคะเรารู้จักผิวโค้งกำลังสองทั้งหมดทุกรูปแล้วนะคะ ซึ่งมีทั้งหมดด้วยกัน 6 รูปนะคะ ตอนนี้ตัวอย่างนี้นะคะเขาให้เราจำแนกประเภทแล้วก็วาดกราฟด้วยนะคะ ก็เขาไม่ได้ให้หน้าตาที่เป็นรูปแบบมาตรฐานเรามานะคะ เพราะฉะนั้นหน้าที่เราก็คือพยายามที่จะจัดรูปให้เป็นรูปแบบที่ เราคุ้นชินนะคะ ก็คือ ในสมการนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่าเขาจะมี x ตรงนี้เนาะ x กำลัง 1 กับ x กำลัง 2 ส่วน z มีแค่กำลัง 2 แล้วก็ y เป็นกำลัง 1 นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีพจน์ที่จะรวมจัดเป็นกำลังสองสมบูรณ์ได้แค่พจน์เดียวของ x นะคะ ก็คือ ครูขอกรุ๊ปตัวนี้เป็น x กำลัง 2 ลบ 6x นะคะ ส่วนที่เหลือเราดึงมาวางไว้เฉยๆ เพราะว่าเรายังไม่เห็นอะไรนะคะลองจัดพจน์แรกก่อนนะคะ จัดกำลังสองสมบูรณ์ เราใช้วิธีการ หน้ากำลังสองลบ 2 หน้า เพราะฉะนั้นหลังต้องเป็น 3 นะคะ เพื่อให้ได้ 6 นะคะ บวกหลังยกกำลังสองก็คือ 3 ยกกำลังสอง ตัวนี้ไม่มีมาก่อนนะคะ เราบวกเพิ่มเข้าไป เราต้องลบออกด้วยตัวเดิมเพื่อให้ค่าเท่าเดิมนะคะ จากนั้นยกที่เหลือลงมา 2z ยกกำลังสองลบ y บวก 10 เท่ากับ 0 นะคะ ทีนี้ ก้อนนี้นะคะ ตรงนี้เราสามารถจัดกำลังสองสมบูรณ์ได้เป็น หน้า ลบ หลังถูกไหมคะ ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ ทีนี้ตัวนี้ก็จะเป็นลบ 9 ใช่ไหมค่าที่มันเกินมาก็คือลบ 9 นะคะ บวก 2z ยกกำลังสอง ลบ y บวก 10 เท่ากับ 0 นะคะ เรายังจัดรูปได้อีกนะคะ ก็คือค่าคงที่เราเอาไปรวมกันลบ9บวก10 ก็ได้ 1 นะคะ ก็จะกลายเป็น x ลบ 3 ทั้งหมดยกกำลังสอง บวก 2z ยกกำลังสองนะคะ ครูขออนุญาตเอา y ไปไว้อีกฝั่งหนึ่ง นะคะ แล้วก็เมื่อกี้นะคะ ฝั่งซ้ายลบ9บวก10 เราได้ 1 ถูกไหมคะ เอามาไว้ฝั่งขวาก็จะกลายเป็นลบ1นะคะ ที่ต้องจัดอย่างนี้เพราะอะไรนะคะ เพราะรูปแบบสมการมาตรฐานเนี่ย มันมีรูปแบบที่มีค่าคงที่ที่มีตัวกำลังหนึ่งอยู่ตัวหนึ่งเนี่ยนะคะ มันจะไม่มีค่าคงที่นะคะ เพราะฉะนั้น ไอ้ตรง y ลบ1เนี่ยก็เป็นค่าที่นำมาแล้วเราจะต้องใช้วิธีการย้ายแกนสำหรับการวาดรูปนะคะทำนองเดียวกันพจน์นี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีด้วยกันทั้งหมด 2 พจน์นะคะ ที่เราจะต้องใช้วิธีการย้ายแกนนะคะ วิธีการย้ายแกนทำอย่างไรนะคะ เราก็บอกว่าเราต้องการแกนพิกัดใหม่นะคะ ให้ x prime y prime แล้วก็ z prime เป็น แกนพิกัดใหม่ นะคะซึ่งจุดกำเนิดของ x prime y prime z prime ก็ต้องเป็นจุด 0 0 0 ใช่ไหมคะ ของแกนพิกัด x prime y prime z prime นะคะเพราะฉะนั้นเราก็บอกว่าแล้วจุด 0 0 ของแกนพิกัดใหม่เนี่ยควรจะเป็นจุดอะไรของแกนพิกัดเดิมนะคะเราก็ให้เป็น x ลบ3เท่ากับ0ดีไหมคะx ลบ3เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ0ในแกนพิกัดใหม่นะคะเพราะฉะนั้นในแกนพิกัดใหม่เนี่ย x ก็ต้องเท่ากับ3เพื่อจะให้เป็นจุดกำเนิดใหม่นะคะแล้วก็ทำนองเดียวกันเราให้ y ลบ1เท่ากับ0นะคะเราก็จะได้ y เท่ากับ1นะคะเพราะฉะนั้น จุดกำเนิด ของ แกนพิกัด ใหม่คือ 3 1 นะคะส่วน z ไม่ได้กำหนดใช่ไหมคะเราก็ให้เป็นจุดกำเนิดเดิมคือ0นะคะเพราะฉะนั้นจุดกำเนิดของแกนพิกัดใหม่คือ3 1 0นะคะเกิดจากการให้ x ลบ3เท่ากับ0แล้วก็ y ลบ1เท่ากับ0นะคะพอเราได้จุดกำเนิดของแกนพิกัดใหม่แล้วปุ๊บนะคะสมการใหม่ก็จะเป็น x prime ใช่ไหมคะกำลัง2บวก2 z prime กำลัง2เท่ากับ y prime นะคะตัวนี้ก็คือเป็นสมการที่อยู่ในแกนพิกัด x prime y prime z prime ใช่ไหมคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นรูปแบบที่สอดคล้องกับรูปแบบมาตรฐานนะคะที่เราได้รู้จักทั้งหมด6แบบแล้วเราจะเห็นได้ว่าสมการนี้เป็นกราฟของ พาราโบลอยด์ เชิงวงรีถูกไหมคะ ถูกไหม นะคะเป็นกราฟของพาราโบลอยด์เชิงวงรีนะคะหรือ parabolic elliptic paraboloid นะคะ ได้สมการใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วทีนี้เวลาจะวาดสมการนี้ เราวาดพาราโบลอยด์เชิงวงรีเนี่ย เราใช้วิธีการวาด จุด1จุดใช่ไหมคะแล้วก็วาดวงรี1วงใช่ไหมคะแล้วก็ลากเส้นเชื่อมเพราะเรารู้ว่าอีก2หน้าตัดเป็น พาราโบลานะคะเพราะฉะนั้น เราก็จะวาดวงรีก่อนนะคะวงรีอยู่ในแกนพิกัดไหนนะคะก็คือบนระนาบ y เท่ากับ k นั่นเองนะคะให้ y prime เท่ากับ k นะคะเราก็จะได้ x prime ยกกำลัง2บวก2 z prime กำลัง2เท่ากับ k นะคะก็ถ้าเราให้ k เท่ากับ0เราก็จะได้แค่จุดนะคะ x ยกกำลัง2บวก2 z prime กำลัง2เท่ากับ0จะได้จุดนะคะ ก็คือจะเป็นจุดกำเนิดที่อยู่ในพิกัด prime นั่นเองนะคะ แล้วก็ถ้าเป็น เราควรจะกำหนดอีกสักค่าหนึ่งใช่ไหมคะ ครูอาจจะกำหนดให้ y prime เป็น 4 แล้วกัน เป็นอะไรก็ได้นะคะ มันจะได้ค่าที่สอดที่ได้หมดเลยนะคะ แต่ครูอาจเลือก 4 แล้วกัน เพราะว่ามันมี 2 อาจจะหาลงตัวอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลือกอะไรก็ได้เลือก 4 มา พอเลือก y prime เท่ากับ 4 ปุ๊บใช่ไหมคะ ก็เราก็เวลาวาดวงรีใช่ไหมเราก็แค่หาจุดตัดใช่ไหมคะว่าตัดแกนไหนที่ค่าเท่าไหร่นะคะ เพราะนั้นก็คือถ้า x prime เท่ากับ 0 เราจะได้ z prime เท่ากับ square root 2 ใช่ไหมคะ บวกลบ square root 2 นะคะ ถ้า x prime โทษที ถ้า z prime เท่ากับ 0 จะได้ x prime เท่ากับบวกลบ 2 นะคะ เราก็ได้ค่าออกมาแล้ว ว่า z กับ x จะมีค่าประมาณเท่าไหร่นะคะ ที่ระนาบ y prime เท่ากับ 4 เนาะ ทีนี้เราจะวาดกันนะคะ เริ่มต้น เราละวาดแกนพิกัดปกติก่อน นี่คือแกนพิกัดปกตินะคะ จากนั้นเราก็ใส่แกน x y z พอเราได้แกนพิกัดปกติแล้วเราต้องการแกน x prime y prime z prime ถูกไหม นั้นก็คือเราจะได้ว่าจุดแกนพิกัดใหม่เนี่ยจะอยู่ที่ 310 นะคะเราลงจุดที่ 310 ซะ ก็คือ x เป็น 3 นะคะมันอยู่ข้างหน้านะคะ y เป็น 1 นะคะ อันนี้ครูให้เป็น 3 แล้วกัน y เป็น 1 สั้นๆหน่อยนะคะ เอาสักแค่นี้นะคะ ก็เพราะนั้นจุดนี้คือจุด 310 นะคะครูวาดแกนใหม่นะคะ แกนใหม่ ที่ขนานกับแกนเดิมเนาะ โอเคนะคะ แกนสีแดงนี้จะมีพิกัดเป็น x prime y prime แล้วก็ z prime นะคะ ก็ จุดนี้คือ 310 เนาะอาจจะเลเบลไว้สักนิดหนึ่งนะคะ นะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วปุ๊บนะคะ เราต้องวาดต่อใช่ไหมเราบอกว่า วงรีเนี่ยมันเกิดตามระนาบของค่า y prime เท่ากับ k นะคะ เราบอกว่าถ้า ที่ y prime เป็น 0 นะคะ ก็คือจะได้จุดนะคะ แล้วก็ที่ y prime เป็น 4 เนาะ อันนี้ 1 2 3 1 2 3 4ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ตัวนี้เป็น y prime เป็น 4 นะคะ ไม่ใช่ค่าของ y เนาะ ค่าของ y prime นะคะ นับจากแกนสีแดงนะคะ มีค่าเท่ากับ 4พอเราได้ตัวนี้ปุ๊บ เราก็จะได้วงรีใช่ไหมคะเราบอกว่าวงรีเนี่ยมันตามแกน x มันเป็นบวกลบ2ใช่ไหมเราวาดแกนคร่าวๆ x คือบวกลบ2แล้วก็ z เป็นบวกลบ square root 2เพราะนั้น z จะสั้น แต่ว่าครูจะให้ค่ามันดูยาวนิดนึงเนาะมันจะได้สวยนะคะ ก็ลากเส้นเชื่อมนะคะ เราก็จะได้วงรีใช่ไหมคะถูกไหม ตอนนี้เราได้แล้วเราได้วงรีกับได้จุดใช่ไหมคะทีนี้จุดทุกจุดจะสัมพันธ์กันเรารู้ว่าหน้าตัดบนระนาบ ZY ของสมการนี้เป็น พาราโบลาเราก็จะได้สิ่งที่มันเชื่อมต่อกันนะคะ จะได้เชื่อมกันแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกแกนหนึ่งนะคะอีกระนาบหนึ่งก็คือระนาบ xy นะคะก็เป็นพาราโบลาเช่นเดียวกันนะคะ นะคะก็ ครูวาดรูป มุมมันแหลมไปนิดนึงจริงๆมันต้องมนๆนะคะ นะคะ ก็เราก็จะได้รูปนี้ออกมานะคะก็จะเป็นรูปของพาราโบลอยด์เชิงวงรีอย่างที่เราบอกว่าตั้งแต่แรกนะคะ เรียบร้อย